ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งลงแล้ว
กราบสวัสดีครับทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะครับผมและวันนี้ก็จะเป็นเรื่องอื่นที่ดีไม่เคยทำมาก่อนเลยนั่นก็คือ Codename Kids Next Door นั่นเองหลายๆคนก็คงคุ้นเคยกับเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะฮะสำหรับประวัติตัวการ์ตูนวันนี้นะครับดิมจะพูดถึงตัวละครที่มีชื่อว่า Nigel Uno หรือ Number One นั่นเองใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยนะฮะและถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ ไป Nigel Uno หรือที่พวกเรารู้จักกันในชื่อ codename ว่า Number One เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรลับสุดยอดของเหล่าเด็กๆที่มีชื่อว่าองค์กรเด็กข้างบ้าน Kids Next Door หรือ KND ซึ่งถูกก่อตั้งโดยบุคคลที่ชื่อว่า Number Zero ที่เป็นบุคคลที่ไม่มีใครรู้ประวัติของเขาอย่างแน่ชัดโดยองค์กรนี้เป็นองค์กรลับสุดยอดของเหล่าเด็กจากทั่วทุกมุมโลกโดยมีจุดมุ่งหมายคือต่อต้านและปกป้องเหล่าเด็กๆจากสิ่งที่ผู้ใหญ่ชอบบังคับให้เด็กทำหรือห้ามทำโดยสถานะของเขาคือเป็นหัวหน้าของหน่วยปฏิบัติการภาคสนามขององค์กรที่ในทีมนั้นประกอบด้วยตัวเขาและเพื่อนอีกสี่คนซึ่งแต่ละคนจะเรียกแทนตัวเองด้วย codename ตั้งแต่ number two three four five ภายใต้นาม SectorV ซึ่งพื้นที่รับผิดชอบส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในเมืองที่พวกเขาอยู่กันในประเทศสหรัฐอเมริกา ลักษณะของ Number One นั้นเขาเป็นเด็กชายหัวโล้นใส่สเวสเตอร์คอเต่าสีแดงแขนยาวกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลรองเท้าผ้าใบสีน้ำตาลและที่สำคัญที่สุดเขาจะสวมแว่นดำอยู่ตลอดเวลาแต่ก็มีหลายตอนที่เราได้เห็นตาจริงๆของเขาแถมเขาเนี่ยยังชอบพูดสำเนียงอังกฤษอีกด้วย และเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ Number One ก็คือหัวล้านครับใช่และเรื่องนี้มีที่มา มันถูกพูดถึงไว้ในซีซั่นที่สาม อี พี ที่สามสิบ ชื่อตอนว่า Operation Fountain ซึ่งตอนนี้จะกล่าวถึงน้ำพุแห่งความเยาว์วัยที่ถูกซ่อนอยู่ภายในห้องน้ำของโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งและเหล่าห้าคุณหนูสุขสบายซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของทีมเด็กข้างบ้านได้ทราบข่าวนี้และต้องการไปทำลายน้ำพุนั้นทิ้งเพื่อไม่ให้ทีมเด็กข้างบ้านใช้เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นผู้ใหญ่โดยพวกเขาได้จับตัวเด็กในโรงเรียนนั้นที่ชื่อลีโอนาไปเพื่อบังคับให้เธอนำทางไปที่น้ำพุเพื่อทำลายทิ้งและเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ห้าคุณหนูสุขสบายทำสำเร็จทีมเด็กข้างบ้านจึงต้องเดินทางไปช่วยเหลือลีโอนาและขัดขวางแผนของห้าคุณหนูสุขสบายโดยในตอนนี้นั้น Number One ได้บอกว่าตัวเขานั้นมีความแค้นกับห้าคุณหนูสุขสบายมากเพราะพวกเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุให้ Number One หัวล้าน ซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้รับผลกระทบจากน้ำพุจนกลายเป็นเด็ก Number One ก็ได้ถูกทำให้เป็นเด็กทารกซึ่งเราจะสังเกตได้ว่า Number One นั้นมีผมสีน้ำตาลแต่พอฤทธิ์ของน้ำพุสลายทุกคนก็ได้กลับมาโตเหมือนเดิมและหัวของ Number One ก็กลับมาล้านอีกครั้ง โดยเบาะแสเรื่องผมของ Number One เราจะได้รู้เพิ่มเติมในซีซั่นที่ ห้า อี พี ที่ หกสิบเอ็ด ชื่อตอนว่า Operation Daddy โดยเป็นตอนที่เริ่มเรื่องมาหนึ่งในสมาชิกองค์กรเด็กข้างบ้าน Number แปดสิบห้า เข้ามาที่ศูนย์บัญชาการใหญ่ขององค์กรเด็กข้างบ้านด้วยอารมณ์เศร้า และเมื่อเขาเปิดเผยให้เห็นว่าผมของเขานั้นถูกพ่อแม่ใช้ฝีมือการตัดผมที่โคตรจะดี ตัดผมของเขาจนแหว่งเป็นแถบๆซึ่งเมื่อ Number One เห็นก็ได้บอกว่าในอดีตของเขานั้นเคยมีผมสุดเท่มาก่อน ก่อนที่เขาจะมาเข้าร่วมองค์กรนี้อีก แต่มันกลับไม่มีอีกแล้ว พร้อมปลอบใจ Number แปดสิบห้า ว่าเดี๋ยวผมของนายก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ในเรื่องความสามารถของ Number One นั้น เขามีความเป็นเลิศด้านการวางแผนและการสั่งการ โดยเฉพาะด้านการวางแผนนั้นต้องยอมรับว่า Number One นั้นวางแผนได้ละเอียดรอบคอบ และสั่งการลูกทีมได้ดีมากๆ แม้ในสถานการณ์คับขัน ดูได้จากซีซั่นที่ หนึ่ง อี พี ที่ สาม ซึ่ง Sector V นั้นได้ถูกโจมตีจาก Grandma Stuffum กับเหล่าอาหารมีชีวิตของคุณย่า โดย Number One นั้นได้สั่งการป้องกันฐานทัพ และสั่งให้ทุกคนหนีพร้อมวางแผนโต้กลับไปตลอดเส้นทางการหลบหนี จนสามารถไล่ Grandma Stuffum ได้ แต่ก็มีนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือ จริงจังกับภารกิจของตัวเองมากเกินไป ถึงขั้นที่ถ้าเรียกภาษาบ้านๆคือบ้างานกันเลยทีเดียว โดยดูได้จากการที่เขาใช้เวลากับภารกิจมากกว่าที่จะพักผ่อน ในตอน Operation Bot ที่เขาทำการวางแผนกลับขึ้นฝั่งแบบรอบเร้นเพื่อไม่ให้ใครเห็น แค่กลับขึ้นฝั่งก็เป็นภารกิจ และส่วนสำคัญของตัว Number One นั้นอยู่ในซีซั่นที่ หก อี พี ที่ เอ็ม หนึ่ง ชื่อตอนว่า Operation Zero ซึ่งเป็นตอนที่ถูกทำขึ้นเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของการ์ตูนเรื่องนี้ ตอนนี้จะกล่าวถึงการกลับมาของ Grandfather วายร้ายระดับพระกาฬ ซึ่งเคยเป็นสุดยอดวายร้ายก่อนที่จะมีองค์กร KND เขาเนี่ยมีเป้าหมายคือการเปลี่ยนให้ใครก็ตามไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่กลายเป็นซอมบี้คนแก่หนังเหี่ยว และสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาใหม่ ซึ่งในตอนนี้จะมีการกล่าวถึงจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปขององค์กรเด็กข้างบ้านด้วย คืออดีตของผู้ก่อตั้งอย่าง Number Zero ซึ่งในตอนนี้ทั้งเราและ Number One ก็จะได้รู้ว่าพ่อของ Number One หรือคุณมอนตี้อูโน่นั้นคือ Number Zero บุคคลที่เป็นตำนานขององค์กรและไอดอลของ Number One นั่นเองและแม่ของเขาที่เรารู้จักกันในชื่อคุณนายอูโน่แท้จริงแล้วเธอก็คือ Number เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สมาชิกหญิงคนแรกขององค์กรเด็กข้างบ้าน และที่พีคไปกว่านั้นคือพ่อของแก๊งห้าคนหนูสุขสบายที่เราเรียกเขาว่าคุณพ่อหรือ Father ซึ่งที่ผ่านมานั้นเราเห็นเขาเป็นเงาดำๆมาโดยตลอด แท้จริงแล้วเขาคือน้องชายของพ่อ Number One และ Grandfather ที่จริงแล้วเขาก็คือคุณปู่ของ Number One โดยที่องค์กร KND ถูกก่อตั้งมาก็เพราะมอนตี้อูโน่ทนไม่ได้ที่ Grandfather พ่อของเขานั้นทำการกดขี่เหล่าเด็กๆ ให้ทำงานในโรงงานนรกของตน ซึ่งเขาได้ปลดแอกเหล่าเด็กๆจากโรงงานร่วมกับผู้ร่วมอุดมการณ์ภายใต้นาม Sector สี่และก่อตั้งองค์กร KND ขึ้นมา ส่วนเรื่องในทีมนั้น Number one และ Number five จะเป็นสองคนที่ดูมีเหตุผลและมีความเป็นผู้นำที่สุด แตกต่างตรงที่ Number one นั้นจะชอบเกิดการระแวงจนคิดและวิเคราะห์สถานการณ์เกินจริงไปในบางครั้ง แต่โดยภาพรวมแล้วเขาเป็นคนที่มีความสามารถอย่างมากจนถึงขั้นที่ว่าเป็นถึงหนึ่งในผู้สมัครที่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้นำสูงสุดและเจ้าหน้าที่ยุทธวิธีระดับโลกขององค์กรเด็กข้างบ้าน และถึงแม้ Number One จะเป็นคนที่ฉลาดและเก่งเป็นอย่างมากขององค์กรเด็กข้างบ้าน แต่เขาก็ยังไม่ใช่ The Best ขององค์กรหากยังไม่ชนะ Number สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งเชี่ยวชาญการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งและแน่นอนว่า Number One ก็ยังไม่เคยชนะได้เลย ต่อมาในซีซั่นที่ หก อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด ชื่อตอนว่า Operation Interviews ในตอนท้ายเรื่องที่ว่า Number One คือลูกของบุคคลในตำนานอย่าง Number Zero นั้นรู้ถึงองค์กรเด็กข้างบ้าน เขาก็ถูกรับเลือกให้เป็นผู้บัญชาการขององค์กรเด็กข้างบ้านประจำดาวโลก ซึ่ง Number One นั้นดีใจมากๆ เพราะนั่นคือความฝันของเขา แต่เขาได้คิดเรื่องการรับตำแหน่งอยู่ระยะหนึ่ง เพราะนั่นแปลว่าเขาเนี่ยจะต้องจากเพื่อนๆของเขาไปประจำการที่สถานีอวกาศนอกโลก ทำให้เขาจะไม่ได้เจอเพื่อนๆอีกเลย แต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจไปโดยไม่บอกกล่าวเพื่อนในทีมของเขา เพื่อไม่ให้มีความอาลัยอาวรณ์ แต่เพื่อนๆทีม Sector V ก็สามารถหาตัวของเขาพบณฐานปล่อยกระสวยอวกาศ ซึ่งเป็นฉากที่ทำให้ผู้ชมเสียน้ำตาไปตามๆกัน เพราะนี่เป็นเหมือนการที่เพื่อนหนึ่งคนที่ผจญภัยอะไรด้วยกันมามากมาย จะต้องจากเพื่อนไปในที่ที่เพื่อนของเขานั้นตามไปไม่ได้ จากนั้นทุกคนก็กล่าวลา Number One ก่อนที่ Number One จะนั่งกระสวยออกไปนอกโลกในที่สุด ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายของทั้งเรื่อง เป็นอันปิดเรื่องราวกว่า แปดสิบเอ็ด ตอนไว้เพียงเท่านี้ พร้อมภาพปิดที่ทั้งห้าคนนั้นหันหลังกอดคอกัน และก็จบกันไปแล้วนะฮะกับประวัติของไนเจล อูโน่ไหนดิมถามหน่อยละกันว่ามีใครชอบเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะและชอบเพราะอะไรด้วยนะครับสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไป